ใครอะเนี่ย
พี่พศอานนท์
อุ้ย พี่พศไม่ได้หน้าตาแบบนี้
พี่ไปทำเพิ่มตอนนั้นมีอยู่ช่วงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปดึงลงดึงลงแล้วมันไม่เข้าหน้าพี่ก็ไปดึงขึ้น
ดึงขึ้นดึงลง
แล้วก็ดึงออกดึงออกข้างเงี้ยแล้วก็ไอ้ไม่ได้พี่ก็เลยมันเข้าอย่างนี้ พอมันดึงเขาอย่างนี้ว่าไม่ได้มันดูไม่ได้พี่ก็เลย กลางไว้ก่อน
นี่พี่ไปทำไปอำเขาจะไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้วนะเนี่ย ไปดึงขึ้นดึงลง
พี่พศ
พี่พศอานนท์
ก็ตอนนี้ที่ทำ
พี่พศอานนท์
ไวเป้งไง
สวัสดีพี่ดิ
หอแต๋วสวัสดีจ้า
พี่สวัสดี โอ้ยเป็นผู้กำกับมือทองนี่เอง
แหมมาบอกว่าพี่ไปมารับลูกอายแย่เลย
โอ้ขอโทษทีพี่ผมก็ไม่ได้ค่อยเสพโซเชียลแล้วก็ไม่ค่อยติดตามอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าทำแต่งานกันพี่ครับนี่ผมก็ขายของมาหลายปีแล้วจริงๆแล้วก็อยากไปเป็นดารากับเขามั่งพอ
หาไม่ถึง
เลื่อนหน้าจะทำเลยอ่ะเลื่อนหน้ากำลังจะทำเหมาะกับเธอมากเลย
เรื่องอะไรครับ
ใส่อิ๋ว มีตะกาวไหมมีตะกาวไหมเปิดพุงกล้าไหมเปิดพุงกล้าไหม ทำจมูกนี้ดิอย่างเงี้ยจมูกอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวนัดคิวเลยนะ เดี๋ยวถ่ายปีหน้าทำแล้วเดี๋ยวได้เงินทุนก่อน
โอ้ย ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก ทำไซอิ๋วเนาะ
เฮงเจียเล่นได้ไหมได้มายืนนี้มายืนนี้มายืนนี้
มาดิไอออสลุกมาแล้ว ฝากเนื้อฝากตัวสวัสดีพี่เขา
ลองนี้ลองนี้ลองนี้
ลิงร้องไงลิงอะ
เจ๊กเจ๊กเจ๊กโอ้ย
ทำท่า
ลิงโกรธได้ไหมลิงโกรธ ลิงโกรธ โอ้ย
เห็นไหมลิงโมโห
ได้เลยลิงดีใจ โอเค ลิงเศร้า ลิงหัวเราะ เปิดกล้องเลยได้ไหม
เอาเรื่องนี้ก่อนพี่ไม่เป็นไรพวกผมรอได้
ฮะ
คุณอย่างนี้ถูกใจ
เหรอ แต่ว่าเดี๋ยวน้องเรื่องต่อไปก็แล้วกันเรื่องต่อไปเป็นน้องแล้วกัน
เรื่องอะไรครับ
อยู่กับกงเป็นหนังรีมิกอยู่กับกง
เฮ้ย ผม
เฮ้ยเคยมีแล้วนะอยู่กับกง
คือผมเป็นเด็กแล้วก็อยู่กับกงนะครับ
เล่นเป็นพ่อกงอีกทีหนึ่ง
อุ้ย พ่อกงก็ต้องชุบพระกงนะสิ
ใช่ใช่เล่นเป็นพ่อกงอีกทีหนึ่ง
โอ้ความแก่เขาได้เหรอครับ
นะโอ้โหเล่นกงยังไม่ได้เลยต้องเล่นเป็นพ่อของกงอ่ะ